ช่องของเรานำเสนอข้อมูลล้ำสมัยด้านเทคโนโลยีการทหารทั่วโลก อัปเดตล่าสุดก่อนใครสำหรับผู้รักอากาศยานและอาวุธไฮเทค 2025 F35 Lightning คือการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 ที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในโลก การออกแบบของ F35 ยังคงเน้นในเรื่องขององค์การล่องหน ประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ระบบเรดาร์ที่ทันสมัยและความสามารถในการเชื่อมโยงข้อมูลแบบเครือข่าย เครื่องบินรุ่นนี้ยังเป็นหัวใจหลักของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา และประเทศพันธมิตรอีกหลายสิบประเทศทั่วโลกที่เลือกใช้เพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามในศตวรรษที่ 21 ในปี 2025 เทคโนโลยีของ F-35 ได้รับการปรับปรุงในหลายมิติระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้รับการอัปเกรดให้ตอบสนองรวดเร็วยิ่งขึ้น โดยเฉพาะระบบปฏิบัติการอัตโนมัติที่ช่วยในการจัดการสนามรบแบบเรียลไทม์ทำให้เครื่องบินสามารถประมวลผลข้อมูลจากเซ็นเซอร์ต่างๆทั้งบนเครื่องและจากเครือข่ายภายนอกได้ภายในไม่กี่วินาที เทคโนโลยีการหลบหลีกเรดาร์ถูกยกระดับไปอีกขั้น ไม่เพียงแต่มีรูปทรงที่ดูดซับคลื่นเรดาร์ได้ดี แต่ยังมีการใช้วัสดุใหม่ที่ช่วยลดการสะท้อนสัญญาณคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบขับเคลื่อนของ F-35 ก็ได้รับการปรับปรุงในปี 2025 โดยใช้เครื่องยนต์ Pratt & Whitney F135 ที่ได้รับการปรับแต่งเพิ่มแรงขับและลดการใช้เชื้อเพลิง ทำให้มีรัศมีปฏิบัติการไกลขึ้นและสามารถอยู่ในสนามรบได้นานกว่าเดิม ความสามารถในการทะยานขึ้นในระยะสั้นและลงจอดแนวดิ่งยังเป็นจุดเด่นที่คงอยู่ในรุ่น F-35B ซึ่งเป็นที่ต้องการอย่างมากสำหรับกองทัพเรือและหน่วยนาวิกโยธิน ในด้านอาวุธ F-35 ได้รับการติดตั้งระบบควบคุมอาวุธที่สามารถรวมอาวุธหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นอากาศสู่อากาศอากาศสู่พื้นหรือแม้แต่อาวุธนำวิถีความแม่นยำสูงที่สามารถเจาะเกราะขั้นสูง การผสมผสานของเซ็นเซอร์รุ่นใหม่ทำให้ F-35 สามารถตรวจจับและระบุตำแหน่งเป้าหมายได้จากระยะไกล และถ่ายทอดข้อมูลไปยังเครื่องบินหรือหน่วยรบอื่นๆได้ทันที ซึ่งเหมาะสมกับการทำสงครามสมัยใหม่ที่อาศัยการประสานงานระดับสูง ระบบการป้องกันตนเองของ F-35 ในปี 2025 ได้รับการยกระดับด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ที่สามารถคาดการณ์และตอบโต้การโจมตีได้อัตโนมัติ เช่นการตรวจจับสัญญาณเลเซอร์หรือเรดาร์จากขีปนาวุธภาคพื้นดินและทำการปล่อยอุปกรณ์ตบตาหรือหลบหลีกได้ทันที ทั้งนี้ยังมีระบบการสื่อสารผ่านดาวเทียมที่เข้ารหัสซับซ้อน สามารถสื่อสารได้แม้ในสภาพแวดล้อมสงครามไซเบอร์หรือการก่อกวนคลื่นความถี่ ห้องนักบินของ F-35 มีหน้าจอแสดงผลแบบสัมผัสเต็มรูปแบบ พร้อมกับการใช้หมวกนักบินที่สามารถแสดงภาพจากกล้องรอบตัวเครื่องในแบบเรียลไทม์ทำให้นักบินเห็นได้รอบทิศทางแม้ขณะอยู่ในสถานการณ์ที่ซับซ้อน หมวกใบนี้ยังเชื่อมต่อกับระบบควบคุมการยิงและการบินทำให้นักบินสามารถล็อกเป้าหมายด้วยการหันศีรษะได้ทันที เพิ่มความเร็วและแม่นยำในการโจมตี ระบบการบำรุงรักษาของ F-35 ได้รับการพัฒนาในปี 2025 ให้มีความอัตโนมัติสูงขึ้นโดยใช้ AI ในการตรวจสอบความพร้อมของเครื่องก่อนและหลังการบิน เพื่อลดเวลาในการซ่อมบำรุงและเพิ่มความพร้อมในการใช้งานจริง ระบบ ALIS Autonomic Logistic Information System ถูกพัฒนาเป็น ODIN Operational Data Integrated Network ที่สามารถเชื่อมโยงข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว ปลอดภัยและมีความแม่นยำสูงขึ้นกว่าเดิม ความสามารถในการรบแบบ Network Network Centric Warfare ของ F-35 เป็นจุดเด่นอีกประการหนึ่ง โดยสามารถเชื่อมต่อกับยานพาหนะทางทะเล เครื่องบินไร้คนขับหรือแม้แต่ดาวเทียมทางทหาร เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลสนามรบแบบเรียลไทม์ทำให้การตัดสินใจในการรบเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและแม่นยำ ความสามารถนี้คือหัวใจสำคัญที่ทำให้ F-35 กลายเป็นศูนย์กลางของยุทธศาสตร์ทางอากาศสมัยใหม่ ในปี 2025 ยังมีการผลิต F-35 เพิ่มขึ้นเพื่อตอบสนองต่อความต้องการที่เพิ่มขึ้นของหลายประเทศ รวมถึงมีการพัฒนาเวอร์ชันใหม่ที่สามารถบรรทุกอาวุธเลเซอร์พลังงานสูง และอุปกรณ์สงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง ซึ่งถือเป็นการเตรียมความพร้อมต่อภัยคุกคามในอนาคต ทั้งในรูปแบบของสงครามทางไซเบอร์และสงครามสนามรบจริง โดยรวมแล้ว F-35 Lightning ปี 2025 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบที่บินได้เร็วหรือโจมตีได้แม่นยำเท่านั้น แต่ยังเป็นศูนย์กลางของระบบรบอัจฉริยะที่เชื่อมโยงทุกองค์ประกอบในสนามรบเข้าด้วยกัน ผ่านระบบเซ็นเซอร์อัลกอริทึม AI และเทคโนโลยีที่ซับซ้อนมากที่สุดในโลก F-35 จึงยังคงเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดในโลก และเป็นสัญลักษณ์ของอนาคตแห่งการสงครามทางอากาศ หากคุณชื่นชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข้อมูลล้ำสมัยเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารและการป้องกันประเทศทั่วโลก